สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ จากสวนผมเองนะครับ สวนมุมไม้บ้านนะครับ ตัวนี้วันนี้ได้ต้นไม้มาใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มาขายที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับว่ามีต้นอะไรมาใหม่ๆบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไวโอลินสีทองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มี3ต้นนะครับ กระถางนี้มี3ต้นนะครับ สีทองสวยมากครับ ตัวนี้แนะนำเป็นเลี้ยงแดดแดดลำไรแดดน้อยๆจะสีทองสวยๆแบบนี้นะครับ ราคา100บาทครับ แล้วก็ต้นที่2ครับ ต้นที่2ยัดเปิดแสงนิดนึงครับ ต้นที่2มี1ต้นนะครับ แต่ราคาเดียวกันนะครับ100บาท ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ต้นแรกมี3ต้น ต้นที่2มี1ต้นนะครับ แต่ว่าใบใหญ่ขึ้น แล้วก็ต้นที่3นะครับ ก็1ต้นราคา100บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ นี้นะครับใบใหม่ ครับ เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ ไม้ในกระถาง8นิ้วนะครับ ตัวนี้150บาทนะครับ แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ เริ่มต้นที่80บาทนะครับ
ไปก่อนไปหลังก็ได้
ราคาเริ่มต้นที่80บาทนะครับ จะใส่ได้ประมาณ 2-3 กระถางได้นะครับ ถ้าเกินนั้นก็จะเป็น100นะครับ ถ้าส่งตะกร้า120ถึง150บาทครับ ตัวนี้เป็นไม้ตระกูลอโกนิมานะครับ กำไลทองครับ ถ้ากำไลหยกเขาจะเป็นเขียวๆนะครับ ตัวนี้จะสีทองสวยมาก ใบด้านล่างสีชมพูนะครับ สวยมากเลยครับ นะครับ ราคาอยู่ที่100บาทนะครับ ไซส์กระถาง6นิ้วนะครับ100บาทเท่านั้นนะครับ เราก็จะมีพรซับเจ้าสัวนะครับ ตัวนี้เป็นซับเจ้าสัว ใบแดงสวยมากครับ ต้นจริงคือสวยมากๆ แต่ว่าเขาจะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆแบบนี้นะครับ ไม่สูงนะครับ ไม่สูงหมายถึงว่ายังเล็กอยู่นะครับ ก็อาจจะสูงกว่านี้ จะคล้ายๆอัญมณีแดงแต่ว่าต่างกันเยอะเลยนะครับ เนื่องจากสีแดงเข้มมาก สีแดงสดมากครับ กระถางละ150บาทนะครับ ถ้าเอา2กระถางเราจะลดให้ทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ยังมีน้อยในท้องตลาดอยู่นะครับ ได้มา 4 กระถางนะครับ ทรัพย์เจ้าสัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับมณีกุหลาบนะครับ สวยมากเป็นสีชมพูหวานๆเลยนะครับ กระถางนี้มี 2-3 หน่อเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 80 บาทนะครับ ตัวนี้คือกระถางที่ 2 นะครับ จะคล้ายๆอัญมณีแดงแต่ว่าไม่ใช่นะครับ จะต่างกันอยู่นะครับ อัญมณีแดงจะออกสีแดงกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะออกสีชมพูอ่อนๆสวยๆนะครับ มณีกุหลาบครับ เราก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับ ทอซ้ำครับ ราคา 250 บาท ไซส์กระถาง 8 นิ้วครับ เป็นแบบก้างปลาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากฟอร์มดีมากครับ เมื่อก่อนไซส์นี้เป็นพันนะครับ 250 บาทครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ ราคา 80 บาท จะมีติดด่างด้วยนะครับ ตัวนี้มีด่างไหมเนาะ ตัวนี้ไม่มีด่างนะครับ ตัวนี้ติดด่างอ่อนๆนะครับ ติดด่างอ่อนๆ ตัวนี้ก็ด่างจางๆหน่อยนะครับ ต้องดูตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับ จะมีลายด่าง ตัวนี้นะครับอีกต้นหนึ่งราคาเท่ากันนะครับ ราคาอยู่ที่ 80 บาทนะครับ 80 บาทเลย ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ถ้าแบบราคา 80 แบบนี้นะครับ 2 ต้น 150 บาทเลยนะครับ ค่าส่ง 80 นะครับ แล้วก็จะมี Super Red ตัวนี้ก็รวมได้นะครับ 2 ต้น 150 Super Red ครับ ราคาอยู่ที่ 80 บาท สวยมากครับ ใบแบบสดมาก ในกระถาง 5.5 นิ้ว นี่ต้นที่ 2 นะครับ Super Red ตัวนี้มี 2 ต้นนะครับ ใน 1 กระถาง ส่วนต้นแรกมีต้นเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 80 บาทนะครับ อันนี้เป็นอัญมณี3สีนะครับ ราคาอยู่ที่ 200 บาท เราก็จะมีตัวนี้นะครับ กวักมรกตดำนะครับ ก็เน้นๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับ อันนี้ก็ 150 บาทนะครับ แล้วก็มาพบกับตัวนี้นะครับ สวยมาก เป็นไม้ที่ผมแบบว่าเห็นแล้วต้องหยิบมาเลยนะครับ เป็นกุมารทองเรียกทรัพย์ด่างนะครับ ด่างสวยหวีนะครับ สวยมากครับท่านผู้ชมทุกนะครับ สวยมาก มีแต่สวยๆ แล้วด่างกลายเสถียรเลยนะครับ ราคา 150 บาททุกต้นนะครับ ตัวนี้คัดด่างๆ มาเลยนะครับ 150 บาทนะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์มีสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจก็ทักมาดูเพิ่มเติมได้นะครับ ทักมาเลือกได้นะครับ แล้วก็จะมีกวักมรกตยอดทอง 290 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นยางอินเดียดำนะครับ 190 บาท มีสามต้นนะครับ ตัวนี้ก็ 190 บาทนะครับ แล้วก็จะมีพลูฉลูยักษ์หรือเอสคูไลโตนะครับ ใบใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ใหญ่เท่ากับแบบแขนผม ตอนนี้น้องจะยังสลดอยู่นะครับ เนื่องจากเพิ่งเอามานะครับ 150 บาท ใหญ่ๆ ไซส์นี้เลยนะครับ อันนี้ค่าส่งน่าจะ 100 ถึง 150 นะครับ เพราะว่าต้นใหญ่มาก ท่านใดสนใจนะครับ ไม้จากสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หาผมได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ และขอบคุณและสวัสดีครับ